สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณเติ้ลคุณเฟิร์สวันด้วยนะคะนี่ไงเสียงกรี๊ดเกรียวกราวเมื่อกี้ไม่เห็นเสียงแบบนี้เลยนะแหม มาพร้อมความชุ่มฉ่ำเลย ใช่ไหมเดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะคะเดี๋ยววันนี้ไทยแลนด์ขึ้นมอบของที่ระลึกค่ะ ดมกลิ่นได้เลย
เรียบร้อยแล้วครับผมฮะครับ
เรียบร้อยแล้วเลยชอบกลิ่นไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ผมผมชอบสีชมพู
ทำไมทำไม
เพราะว่าหอม
หอมเลยหอมเพราะเราอยู่ประเทศญี่ปุ่นเลยใช่ไหมคะ
ครับ
อ่า โหนี่ไงชอบแบบตามความน่ารักของตัวเองเลยสีชมพูสดใส เข้ากับ character เลยนี่
ฮะ
ครับ
จริงๆหอมหอมหอมทุกกลิ่นเลยใช่
ค่ะ หอมทุกกลิ่นเลยคือชอบทุกกลิ่นเลยใช่ไหมนี่น่ารักอันนี้ก็เป็นหนึ่งจุดนะคะที่บอกว่านี่
ใช่ใช่ครับ
เอฟ ซี ของพวกคุณค่ะเขามาถ่ายรูปกันตรงนี้เลยหลายคน
โหแต่ว่า
ค่ะ
เสียงเสียง
น่ารักไหม ได้ไหมคะ
ทุกคนสู้แบบสู้มากเลยอ่ะโอ้ยขอบคุณมากนะครับทุกคน
น่ารักมากใช่เพราะว่า นี่ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้ทุกคนเนี่ยเขาจะมีสิบห้าคนที่ได้น่ารักแล้วก็มีความแฝงตัวกัน
เออ
อะไรนะ อะไรนะ น่ารักน่ารักไหมคะก็ให้หมดตอนนี้หมดเลย ยอมหมด อืมอะไรนะ และเขินแทนเขาทำไมอะพวกเราอ่ะ เออ น้องแมวน้องแมวน่ารักน่ารัก นะคะมาแล้วนะคะสตรอเบอรี่นะคะจะเป็นของคุณเฟิร์สวันและมิสเป็นของคุณเติ้ล มาแล้วค่ะ เอ๊ะอันนี้เราอยู่ไหน โอ๊ยฉันไม่ได้พูดนะ แพ้เสียงในหัวเหรอ เป็นยังไงบ้างคะ แป๊บนึงทุกคนรอก่อนแป๊บนึง รอก่อน สามารถมารับได้นะ
อ่า
ใช่วันนี้พี่ๆเขามีมารับได้เพราะว่า
แต่ว่า
ใช่แล้วแจกฟรี
เพลงอะไรอ่ะ
คือยังไงอาจจะเออ
เพลงอะไร
เอาเพลงเขมจิราไง
อ่า
โอเค
อาจจะมี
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 ครับ
อาจจะมีค่ะเธอจะแพ้สายตาเธอบ้าเอา
ฮะ
อะไรจ๊ะ
ก่อนแล้วเลยนะไม่มีอะไร
อะไรกันจ๊ะ
ไม่มีอะไรครับ
เอาไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไม่พี่เติ้ลมาจิ้มผม
ขา
พี่เติ้ลมาจิ้มผม
พี่ต้องจักรจี้เหรอ
มาจิ้มเนี่ย
มาจิ้มจิ้มเขาทำไม
ไม่ก็มือมันว่างมือมันว่าง
ยังไง เอา
เอาถือไม้สิถือไม้อ่ะ
ถ้าขอแตะซะหน่อยอย่างนี้อืมเราจิ้มจิ้มเขาบ้างไหมคะ
ครับ
คนหนึ่งจิ้มปากคนหนึ่งจิ้มแก้มอะไรผัดกันจิ้มได้ไหมคะผัดกันจิ้ม
เขาแยกกิน
โอ้ยล่องเรือละมุนละไม
ครับผมเราไปกันที่คำถามต่อ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ตัวจริงอยู่นี่ ตอนนี้พร้อมกันหรือยังแต่วันนี้ทีมงานบอกว่าเห็นการผลกันหรือว่าอยู่ข้างใน
ยิ้มแมวหน่อย ยิ้มแมวยิ้มแมวยิ้มหวานยิ้มหวาน
ถ้าอ่านผิดขออภัยนะคะ
ยิ้มหวานยิ้มหวานเอ้ย
คุณณัฐที
แมวแมวแมว เอ้ยน่ารัก
หลวงพิทักษ์ชุม ค่ะ
ไม่ดี
ฮะ คุณเธอ สวัสดีค่ะคุณลายบัว อ่ะ นะคะคุณพี่ขาเดินเข้าด้านหลังได้เลยเพื่อเตรียม standby นะคะ ท่านต่อไปค่ะท่านต่อไป คุณสุพันธ์บิลคาเดอร์ค่ะคุณสุพันธ์บิลคาเดอร์ค่ะ
แปวเรามีเด็กขโมยของ มีเด็กขโมยของค่ะ มีเด็กขโมยของ
ท่านต่อไปค่ะ คุณแพรค่ะเกษมสุดา ต้นสห
ทางนี้ด้วยทางนี้ด้วย ขอฝั่งนี้ทางนี้ด้วยทางนี้ด้วยทางนี้ด้วย
คุณเกษมสุภาค่ะ คุณเกษมสุภาค่ะเบอร์โทรศูนย์แปดเก้าหนึ่งสี่ห้า ตึ๊ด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 ค่ะ อยู่ไหมคะ คุณเกษมสุภาอยู่ไหมคะ
ของแก้มหน่อยของแก้มหน่อย
คุณศิรพัฒน์เจริญรัชเดชค่ะ
ไหนจิ้มแก้มหน่อยจิ้มแก้มหน่อยจิ้มแก้มหน่อย
คุณศิรพัฒน์เจริญรัชเดชอยู่ไหมคะ ขออนุญาตทีมงานโทรหานะคะ ถ่ายรูปกับท่านได้แล้วนะคะอย่าลืมใส่แฮชแท็กแอคชั่นกันด้วยนะ แฮชแท็ก GladeHelloKittyxTleFirstone นะคะ เดี๋ยวตอนนี้รอผู้โชคดีสักครู่พอจริงๆเนาะใช่ไหม เดินพบปะทุกคนวันนี้ น่ารัก เอาสิ ทุกคนมาตั้งแต่ เริ่มต้นสตาร์ทที่ตีสองคืนนี้ที่มารอกัน
พี่ต้นต้องกินยาด้วยนะ
ด้านหลังใจยังดีอยู่ไหมจ๊ะ
พี่ต้นเมื่อไหร่ร้อนในจะหายอ่ะ ขอลมได้ไหมคะพี่ต้น
คือพลังของครอบครัวเติ้ลเฟิร์สวัน สู้มาก